มงคลไม้ประดับ ลำดับต่อไปเป็นการ set up หุ่น set up หมดเวลาการ set up หุ่น
จะเซ็ตทำไมอ่ะ
เต้นแล้วก็เต้นแล้ว ผู้เข้าแข่งขันพร้อม กรรมการพร้อม
ยกมือ ยกมือเอากรรมการไหน
3 2 1
ต่อให้อ่ะต่อให้อ่ะ ต่อให้แบบนี้ อ้าว
ขณะนี้ทีมมงคลไม้ประดับ
อ้า ว
โอ้ยวิ่งเร็วโพดถ่ายรูปไม่ทัน
เป็นแข่ง
เราว่าถ้าวิ่งอย่างนี้เขาใส่เทอร์โบดีกว่าไหม เอายางเอากาวมาหยอดล้อดีกว่า
เอาแบตไปซ่อนดิ อ่า นะครับ
ตอนรอบแข่ง
ต่อให้ไอ้นั่นหนึ่งอ่ะ
ไม่น่าเลย
ล็อกหนึ่งอ่ะต่อให้ล็อกหนึ่ง เสียต่อให้ล็อกหนึ่งเสีย
ชนะ มีแค่3
เสียต่อให้ล็อกหนึ่ง ไปเลย ต่อให้ล็อกหนึ่ง
ไปดิ
ไปจ้ะ
3 2 1
เดี๋ยวต่อให้ล็อกหนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวเท่ากันอยู่แล้ว แบตอ่อนหรือเปล่าแซงแล้วอ่ะแซงโอ้แซงแล้วอ่ะแบตอ่อนหรือเปล่า
เนื่องจากเขาติดอิฟเฟกต์นะ
นิ่มๆจังวะ
โอ้ยกับสไตล์มงคลเนาะ
กลุ่มตัวนี้นะครับเขาเขียนโปรแกรมด้วยกัน
เสร็จแล้วเขาก็ถึงเส้นชัย
ครับแจ้งหมดเรียบร้อย
ปุดปุดปุด ขอขอบคุณสปอนเซอร์ขนมปังตา ขนมปังตาบางขี่รถผ่านร่วมรัฐบาล